จับชื่อกันยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เพิ่นอยากให้หยอกแบบนี้ ป้า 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 สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับวาสนาอิงฟ้าอีกแล้ว <laughs> มาพบพ้อกับพ่อบุญคือเก่านี่บ่ อยู่กับพ่อบุญเนาะเด้อ โอ้ย วาสนาตาจืนนี่บ่เด้อ
วาสนาตาจืนจุ๊บจืนนี่นะ วิ
ตาในใน ตาในใน ตาในใน
ยืน เอ๊ะ ตึม จักจีกัน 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 จีกัน จีกัน กัน กัน จีกัน กัน กัน กัน
อะ จ๊ะ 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 เฮือนก็ฮกซะเหลือเกิน เฮือนก็ฮกซะเหลือเกิน จักอีหยังเป็นอีหยังนี่วะ
ยืน โอ้ย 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 เฮ้ย
ไงพ่อ หายชื่นใจแล้ววะพ่อ ถามพ่อดู ถามพ่อดู พ่อหายชื่นใจแล้วบ่ ไปเฮ็ดเวียกมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย มา มา บ่รู้ว่ะ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เว้ย ย่านเด้
ขี้เหนียว แข้วมีนี่ คนแข้วมีนี่
เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดหยังล่ะ โทรไปประตูกับประตูมาไป โทรประตูกับประตูมาไป
คางเสือบ่
คางเสือใหญ่พอบ่
เบิ่ง เบิ่ง เมือกมาในปาก
ว้าย เฮ็ดเสือใส่พ่อบุญบ่ลูก
ฮ้องหยัง
ฮ้องชื่อ ฮ้องชื่อพ่อได้นี่ โอ้ย พ่อบุญยังสินั่นคักแล้วนี่ นั่นแหละ เนาะ พ่อก็ยังสิคิดฮอดคักแล้ว สบายดีป้าลุงเนาะ ยังสิคิดฮอดคักแล้ว พ่อ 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 ได้นี่สักหน่อยบ่ลูก พ่อ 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 เฮ้ย ฮ้องดู ฮ้องดู ประตู ประตูว่า ประตูนั่นเมื่อคืนนี่ว่า ฮ้องพ่อได้แล้วนี่ว่า ป้า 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 ว่าฮ้องป้า ป้า ป้า ป้า
เฮ้ย เฮ้ย
ฮ้องป้าป้าคือเอื้อยพิมพ์บ่ ฮ้องอีพ่อก็พอแล้ว
เฮ้ย
พ่อจ๋า พ่อจ๋า เด้อ เด้อ
อีจักกะจูวะ อีกะจูวะ อีจักกะจูวะ จักกะ
นี่เฮ็ดตีนเพิ่นชื่ออัน ลงคุ้มพืชนี่นะ เพราะตีนเพิ่นลงคุ้มพืชหัวแอ๊กแอ๊กนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เจ็ด เจ็ด กุ๊กกูจักกว่า
จักกู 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 หอมก่อน หอมก่อน
ชื่นใจ ชื่นใจ
ชื่นใจก่อน ชื่นใจก่อน
ชื่นใจ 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 ชื่นใจ
ชื่นใจก่อน
เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับปะพ่อ
เออ เอา พ่อไปก่อน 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 พ่อไปก่อน
ให้พ่อไปเฮ็ดเวียกลูกอะ หาเงินซื้อนมนะฮะ
อยู่กับแม่ไปลูกไป กับแม่ไป อยู่กับแม่
จึ้งจึ๊ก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  ตะในในในนะในในนะในในในนะในใน เฮ็ดหน้าบูดแท้ อ่ะ ยิ้มดีกว่า
ว้าย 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 เฮ้ย
แม่ซื้อสลิปมาให้ เห็นบ่สลิปนี่ กลางเว็นก็บ่ต้องใส่เพิร์ส
ใส่สลิปเหรอ
ใส่สลิป
ใส่สลิปเหรอ เอา เบิ่ง เอา พ่อลุกกัน ว่าเจ็บท้องอีกแล้วนี่ ว้าย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เจ้าอยากเหาะวะ เจ้าอยากเหาะวะ
ใช่แล้ว
อ่ะ ไปแม่ ไปละ ไปละลูก
ต่อไปเรียกตอน
ตะในใน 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 ตะในใน
นี่กระเนียมบ่ได้ปะ นี่กระเนียม
จักรจี้แล้วนี่ จักรจี้แล้วนี่ จักรจี้ จักรจี้ จับไปชื่อกันยังไม่ได้เห็นเลย
เพิ่นยังให้ยอกแบบนี้ ปะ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 
อ้าว จักรจี้กัน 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 จักรจี้ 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 จักรจี้กัน จักรจี้ จักรจี้
อ๋อ ต้องค้างเชือใช่ปะ
เดินลาย ป้า จักรจี้กัน จักรจี้ จักรจี้ จักรจี้
<laughs> ດຽວມາແລງພໍ່ມາຢອກ.
ໄຫນ
ອະແຈະ ແຈະ ແຈະ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຫອມແກ້ມບັດນີ້ ຫອມແກ້ມ ຫອมແກ້ມບັດນີ້ ມາ ຫອມແກ້ມ ຫອມແກ້ມ ຫອມແກ້ມມາ ຫອມແກ້ມມາ ມາ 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 ຫອມແກ້ມມາ ແກ້ມມາ ມາ ມາ ມາ.
ຈະ ຈະ ຈະ.
ມັນຈັກຈີເລີຍ ຈັກຈີເລີຍ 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 ຈັກຈີ.
ເອີ ຈັກກະໄດ້ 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 ຈັກກະໄດ້.
ໄປ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ໃຫ້ພໍ່ບຸນໄປເຮັດວຽກກ່ອນ. ບໍ່ໄປຈັກເທື່ອບໍ່ ພໍ່ບຸນນະ. ຢາກໄປນຳລາວບໍ່?
ໄປແລ້ວ.
ພໍ່ໄປແລ້ວ ພໍ່ໄປແລ້ວ. ຄ່ອຍໆ ລູກ ຄ່ອຍໆ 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 ຄ່ອຍໆ. ອ່ະ ຢືນ ຢືນລູກຫຼານ ຢືນ ຢືນດີໆ ຢືນດີໆ. ອ່ະ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ. ໂອ້ຍ ພໍ່ໄປແລ້ວ ພໍ່ໄປແລ້ວ ພໍ່ໄປເຮັດວຽກແລ້ວ. ປິກ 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 ປິກ. ເດີ ເດີ ຂໍປິກປິກໃຫ້ພໍ່ເດີ ຂໍສາມຊ່າເດີ. ປິກ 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 ປິກ. ປິກ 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 ປິກ. ສ່ອງໄວ້ແລ້ວວ່າພໍ່ຊິມາສ່ອງພໍ່ເອີຍ. ລູກສ່ອງຫາ ສ່ອງຫາວ່າງຽງຄໍຫາ.
ມາເດີ.
ງຽງ ງຽງຫາແລ້ວ ຕົວກີ້ນີ້ງຽງຫາ. ໃຫ້ພໍ່ໄປເຮັດວຽກ. ປິກ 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 ເດີ ຂໍສາມຊ່າໃຫ້ພໍ່ເດີ ຂໍສາມຊ່າເດີ. ຊອງ ຊອງ ຊອງ. ໄປເດີ ໄປແລ້ວ ພໍ່ໄປແລ້ວ ພໍ່ໄປເຮັດວຽກແລ້ວ. ພໍ່ເຮົາໄປຫາເງິນກ່ອນ ຫາເງິນຊື້ນົມອີ່ຫຼ້າກ່ອນ ບອກວ່າ ປິກ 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 ປິກ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຈະໄນໜ້ອຍ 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 ອັນນີ້ ໄປເດີ ເຮີ້ຍ ໄປເດີ. ຈະເອ ຈະເອ ຈະເອ. ໃຊ່ ໃຊ່ ເບິ່ງ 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 ໂທຫາແມ່ຕູ້ເຮົາດູ ໂທຫາແມ່ຕູ້ດູ ໂທຫາແມ່ຕູ້ແຕ້ນດູ ແມ່ຕູ້ແຕ້ນນີ້ ແມ່ຕູ້ແຕ້ນມາບໍ່? ເບິ່ງ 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 ໂທຫາແມ່ ໂທຫາແມ່ ແຕ້ນມາ ແຕ່ນອນຢູ່ບໍ່ ແຕ່ ນີ້ຍັງຈຳໄດ້. ວ້າຍ ເຕ້ຍ ເຕ້ຍ ຮັລໂຫຼ ຕູ້ເຕ້ຍບໍ່ຮັບຊ້ຳ ຕູ້ແຕະ. ບອກແມ່ຕູ້ມາ ບອກແມ່ຕູ້ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນໄປ. ມາແລ້ວຈ້ະ. ບອກແມ່ຕູ້ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນໄປ. ແມ່ຕູ້ມາບໍ່ມື້ເຊົ້ານີ້ນະ? ຢາກໄດ້ແມ່ຕູ້ ຢາກໄດ້ໂທລະສັບ. ບອກແມ່ຕູ້ເອີຍ ບອກແມ່ຕູ້ເອີຍ ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນເດີຈ້ະ ອາທອງກຳລັງເຮັດຈ້ະ. ເປັນໃດວ່າເຮືອນແມ່ຕູ້ໃກ້ຊິແລ້ວລະບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄປໃກ້ຊ້ຳ. ມື້ນີ້ກັບອີ່ພໍ່ມາແຕ່ຕະຫຼາດສວຍແລ້ວ ເລີຍບໍ່ໄດ້ພາກັນໄປ. ບອກອີ່ຫຼ້າໄປບໍ່ ໄປຫາແມ່ຕູ້ບໍ່ ຫຼືວ່າໄປນາແມ່ຕູ້ບໍ່ ໄປເບິ່ງເຮືອນງາມແມ່ຕູ້ບໍ່? ເອີຍ ເຮືອນງາມແມ່ຕູ້ຍັງບໍ່ແລ້ວ ຖາມແມ່ຕູ້. ຄຸຍນຳແມ່ຕູ້ບໍ່? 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 ຍິ້ມນຳຕູ້ບໍ່? ວ້າຍ ຈັກໜ້ອຍແມ່ຕູ້ກໍແລ່ນ ແລ່ນຕຳຕໍແລ້ວນີ້ ຫຼານຍິ້ມໃສ່ນີ້ ແມ່ກໍແລ່ນມາແລ້ວນີ້ບໍ່ ບໍ່ລະ ນີ້ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ຊິແລ່ນມາແລ້ວນະ ແມ່ຕູ້ຕຳຕໍແລ້ວນີ້ ເອີຍ ບໍ່. ແບັດເບິດກໍບໍ່ຈັກວ່າແມ່ຕູ້ນະ. ເອີຍ ແມ່ຕູ້ກໍພຸ້ນລະ. ຄຸຍກັບຕູ້ບໍ່ລູກ? ຍິ້ມໃຫ້ຕູ້ແມ່ ຍິ້ມໃຫ້ຕູ້ແມ່ ຍິ້ມ. ອ້າວ ລູກຫຼານ ຈັກໜ້ອຍແມ່ຕູ້ກັບພໍ່ຕູ້ກໍເຕັ້ນໆມາແນ່ນີ້ ເຕັ້ນໆມາແນ່. ບອກແມ່ຕູ້ເອີ ຊວນແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ກັບພໍ່ຕູ້ມາເດີ້ ຈະມາກິນເຂົ້າປຸ້ນອາທອງເຮັດເດີ້ ຈ້ະ. ໂທບອກສ່ຳນີ້ແຫຼະ ຢ້ານແມ່ຕູ້ບໍ່ມາເນາະລູກເນາະ. ມາຫາ ໂທໃຫ້ແມ່ຕູ້ມາຫາ ຍົວະໃຫ້ແມ່ຕູ້ມາຫາຫຼານ ຍົວະແມ່ຕູ້ມາຫາຫຼານ ຍົວະແມ່ຕູ້ມາຫາຫຼານ. ເບິ່ງ ຈ໊ະເອ ຈ໊ະເອ ແມ່ຕູ້ ຈ໊ະເອ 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 ຕົວ ຈ໊ະເອ ຈ໊ະ ຈ໊ະ.
ໃຫຍ່ແລ້ວອັນນີ້ລູກຫຼານບໍ່? ອີຫຼ້າຟັງເພງບໍ່ລູກບໍ່?
ໂດຍ.
ຟັງເພງ ອີຫຼ້າຟັງເພງບໍ່?
ໂດຍ. ອີຫຼ້າຄືນ ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ເບິ່ງ ແມ່ຕູ້ເບິ່ງ ແມ່ຄຳຈ່ອຍຕິຕາ ແມ່ຕູ້ເບິ່ງໄດ້ FC ໄດ້ນີ້ FC ວາສະໜາໄດ້ນີ້ບໍ່? ຕູ້ນີ້ບໍ່? <laughs> FC ຕົວຍົງໄດ້ບໍ່? ເອົາລູກບໍ່? ໂອເຄ ສະບອກແມ່ຕູ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ແມ່ຕູ້ມາເດີ້ຈ້ະ. ຈັກໜ້ອຍແມ່ຕູ້ມາລູກອະ. ບາຍບາຍຈ້ະ. ໂອເຄຈ້ະ. ບາຍບາຍຕູ້ ບາຍຕູ້ ບາຍບາຍບາຍ.
ພໍ່ເອີຍ ເຮັດຫຍັງມາ?
ຄຸຍກັບແມ່ຕູ້ຈ້ະ ບອກໃຫ້ແມ່ຕູ້ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນ. ລະເນຍເນຍເນຍ ລະເນຍເນຍ ລະເນຍເນຍເນຍ ລະເນຍເນຍ. ອາຄານດູ ຄານດູ ເອົາແມ່ຊິໄປກິນນ້ຳກ່ອນ ເອົາແມ່ຄໍແຫ້ງເລີຍ. ຢ່າຄານເດີ້ ເບິ່ງມາ ເບິ່ງແມ່ນະ. ຕິງ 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 ແມ່ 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 ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຈັກກະຈີກັນ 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 ຈັກກະຈີກັນ. ຈັກກະຈີກັນ ຈັກກະຈີກັນ ຈັກກະຈີກັນ. ນີ້ກັນໄດ້ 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 ເຈົ້າຍັງມື້ໃດຍັງໃຫ້ຢອກ ຍິງອະໄລກໍຫົວ ເຮັດ. ເອີຍ ບາດມືພໍດີກວ່າ ອາປູ ຕາ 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 ອາປູ.
โอ้ย โอ้ย มืออยากหัวก็ได้ ฮะ พี่ละ จักกะจี้ก่อนกันนะ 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 อะปูไตไต อะปูไตไตไต ปูไตไตไต ปูไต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  จับปูดำจะยำปูนา จับปูมาคั่วปูทะเล จักกะจี้ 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 จักกะจี้. แม่ไปกินน้ำก่อนเด้อ เด้อ เด้อ ว้าย ว้าย หันหน้ามาเร็วกว่า ว้า เฮ็ดเสือเฮ็ดกันบ่ ว้า ว้า อุ้ย ลม <laughs> ลม ลมพัดลมเพ ลมบ่ ลมบ่ จัก อะจึ๊ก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  อะจึ๊ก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  อะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก อะจึ๊ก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  นอนบ่ นอนบ่ลูกบ่ หืม หืม หาแข้งนะ สิขากันห่างบ่นะบ่ ฮ้ายแท้ ฮ้ายแท้ เฮ้ย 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 จ๊ะเอ๋อาทอง จ๊ะเอ๋อาทองลูก อาทองมาแล้วพุ้นน่ะ หน้าต่างพุ้นน่ะ พุ้น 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 ลาวมาแล้วพุ้นน่ะ อาทองมาแล้ว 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 อาทองมาจ๊ะเอ๋แล้ว ขี่รถบ่ลูก อยากขี่รถบ่ อู้ เดี๋ยวแม่เอารถมาให้ขี่เด้อ ขี่บ่รถ ขี่รถบ่ มา แม่ไปเอารถก่อนเด้อ แม่ไปเอารถให้ก่อนเด้อ เด้อ ເຮັດນ້ຳປຸ້ນຫອມແທ້ ຄົນງາມເຮັດນ້ຳປຸ້ນຫອມແທ້. ເອົາມາເດີ້ ມາເດີ້ ມາເດີ້ ມາຂີ່ລົດ ຂີ່ລົດ ຂີ່ລົດ. ເຮີ້ຍນະ ຂັບລົດບໍ່ນະ ຂັບລົດບໍ່ນະ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍນະ ຫື ເຮີ້ຍນະ ຢາກອອກມານອກບໍ່ນະ ບໍ່ ຫື. ຊົນແລ້ວ ຊົນແລ້ວ ຊົນແລ້ວ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຊົນແລ້ວ ຊົນແລ້ວ ຊົນແລ້ວ. ອຸ້ຍ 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 ຮ້າຍແທ້ນີ້ ຮ້າຍແທ້ນີ້. ມຸມກ້ອງບໍ່ໄດ້ ລຳແທ້ນີ້ ບໍ່ ຄືແຫຼກະຕວດຢູ່ແທ້ນີ້. ເອີຍ ມຸມກ້ອງບໍ່ໄດ້ ແຫຼກະຕວດ ຮ້າຍແທ້. ໂອ້ຍ ຮ້າຍແທ້ ຮ້າຍແທ້ ຄົນນ້ອຍໆນີ້ ຮ້າຍແທ້ ຄົນນ້ອຍໆນີ້ນະ. ອຸ້ຍ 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 ຮ້າຍແທ້. ສ່ອງຫາທອງບໍ່ ສ່ອງຫາທອງບໍ່? ຮ້ອງລາວໄປ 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 ຮ້ອງລາວໄປ. ລາວເຮັດນ້ຳປຸ້ນຢູ່ ຮ້ອງລາວຮ້າຍເດ້. ອາທອງຈ້ະ ຮ້ອງຢູ່ ຮ້ອງຢູ່ ອາທອງຈ້ະ ຮ້ອງຢູ່ ຮ້ອງຢູ່ ອາທອງເອີຍຈ້ະ ຮ້ອງໄວ້. ອຸ້ຍ ຄັກແລ້ວ ຊົນກ້ອງແມ່ລະ. ມາ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ທາງນີ້ຄືດຳແທ້ ອີຫຼ້າຄືດຳແທ້. ຈະ ເອີຍ ມາທາງນີ້ຂາວຈຶກໆເລີຍ. ເມື່ອກີ້ນີ້ມຸມກ້ອງບໍ່ໄດ້ ແຫຼກກວດຕວດ. ໄປ ຮ້ອງອາທອງໄວ້ ຮ້ອງອາທອງໄວ້ ຮ້ອງຈ້ະ ອາທອງມາສ່ອງໜ້າຕ່າງແລ້ວຈ້ະ. ໄປ ຮ້ອງອາທອງໄວ້ ອາທອງຈ້ະ ມາສ່ອງໜ້າຕ່າງແລ້ວຈ້ະ. ໄປ ເມື່ອກີ້ນີ້ມຸມກ້ອງບໍ່ໄດ້ ແຫຼກກວດຕວດ. ຄົນກໍຄືບໍ່ໄດ້ແຫຼປານໃດນະ. ໄປ ໂຕລະຊົນເອົາ ຊົນເອົາກ້ອງແມ່. ປ້າລຸງວິນຫົວແລ້ວ ປ້າລຸງວິນຫົວແລ້ວ ຕາຍຕາເດ້. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ ຂັບໄປໂລດແລ້ວແມ່ຊິໄລ່ໄປ ຂັບໄປແລ້ວແມ່ຊິໄປ ຊິໄລ່ນຳຫຼັງເດີ ແມ່ຊິນຳຫຼັງ. ວ້າຍ ເຈັບເດ້ ອຸ້ຍ ເຈັບເດ້.
แนมหาทองบ่ อ้า โต โอ้ อาทองเอ้ย อาทองเอ้ย ส่องได้ส่องดีได้ ส่องหาอาทอง ว่า อาทองเอ้ย อาทองสิหาหายหัวเลย อาทองเฮ็ดน้ำปุ่น ฮ้องเฮ็ดหยัง ว่าได้เนาะ ฮ้องเฮ็ดหยังเหรอ อาทองเอ้ย <laughs> หั่น หั่น หุ้ย หั่น ฮ้องอาทองเอ้ย โอ้ อาทองมาแล้ว อาทองมาแล้ว พุ้นละ อาทองมาแล้ว พุ้นละ พุ้น พุ้น ส่องมานี่ ส่องมา ฮ้องแล้วไป ฮ้องแล้วไป อีหล่าอยากหยอกอาทองบ่ ชนพัดลมแล้วหะ ชนแล้วหะ มาพี้ลูก มาพี้
แค่น่ะ
ไผน่ะ ว้าย
ว้าย
เฮ้ย เห็นบ่
จ๊ะเอ๋
เขินเนาะ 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 อย่าให้หมู่เชื่อ นั่น ลาวไปแล้วบัด
เอ๊
เอ้ย มาแล้ว
จ๊ะเอ๋
ทองน้อยนี่ บ่แม่นทองใหญ่นี่ค่ะ ทองน้อยค่ะนี่ บ่แม่นทองใหญ่นี่ ทองน้อยค่ะนี่ บ่ ส่องหาทอง ทองน้อยมานี่บ่
ว้าย
แล้วล่ะบ่จ้ะ ถามสาวทองเด้อ อันนี้แต่สาวอันนี้ ถามดู
ยังบ่แล้ว
แล้วล่ะบ่จ้ะ หล่าโทรหาแม่ตู้แล้วเรียบร้อยแล้วเด้จ้ะ
โอ้ย
เอ๊ะ แต่เขินบ่นะ เขินบ่นะ เขินบ่นะ เอ๊ะ ไปแล้วบ่เฮ้ยนะ เขินบ่ เขินนะสาวบ่ นี่ ลาวไปแล้ว โตไปปะแล้ว ลาวไปแล้ว ชนนะหะ ชนอีกแล้วหะ มานะแม่ เด้อ มาเด้อ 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 ผู้ ไปแล้วผู้ ซูมก่อนพี่น้องเนาะ มานะแม่ ไปไสเฮ้ย ไปไสเฮ้ย ฮะ มาแม่ มานะแม่ มานะแม่ลูก มาพี้ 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 มาเด้อ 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 มา มาพี้ลูกมา มาพี้ มาหาแม่จ่อยพี้ จะมาชน จ๊ะเอ๋ <laughs> เอาแม่จ่อยดีบ่ ดีละบ่ ดีละบ่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ดีบ่ ดีละบ่ อีหล่าหาเห็นบ่ลูกบ่ หาไปชนอู่นภาแดง มาพี้ เบิ่งแม่นั่นให้ เบิ่งลูกหล่า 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 เบิ่ง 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 เบิ่งแม่ดึงให้ อ่ะ ไป ไป ไปบัดนี้ ไปแม่ ไปแม่ ผู้ชมหาทงไหม แม่สิม้วนเมี้ยนเด้อ ม้วนเมี้ยนก่อนเด้อ อีหล่าขี่อันนั้นสะดวกเด้อ ไป ไป เฮ้ย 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 เออ แล่นเปาะ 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 แล่นปะก่อน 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 แล่นนะ แล่นปะ ให้แม่จ่อยแล่นปะ ไป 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 ปบก่อน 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 ตืด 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 ไป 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 ให้แม่บ่นำบ่ ฮ้องอาทองบ่ ฮ้องอาทองนะ ฮ้องนำเลยเด้ เบิ่งไผ ฮ้ายไผ ฮ้ายแท้ แนมทางเด้อ แนมทางแม่ตู้เฮามาเด้อ แนมทางแม่ตู้มาเด้อ ตู้เตี้ยมาแล้ว ตู้เต้นเฮาน่ะ ตู้เต้นมาแล้ว ตู้เต้นมาแล้ว โอ้ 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 ชนแล้ว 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 ดีบ่นะ ดีบ่ เออ ไผสิเออ ลอยแหละ ดีบ่ เออ ติ มาพี้ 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 จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มาพี้ไว มาพี้ไว อยากฮ้ายแม่บ่ อยากฮ้ายแม่บ่นำบ่ ฮ้ายแม่บ่นำนะ คางใส่หืด ดีบ่ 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 ดีป้าลุงบ่ ดีป้าลุงบ่ จ๊ะเอ๋ จ๊าย จ๊ะน้อยๆ อันนี้ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเมี้ยนเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ เพื่อป้าลุงเอ้ยจ้ะ ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตลอดมาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยนั่นเองเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งน้องวาสนาอิงฟ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อจ้ะ เลี้ยงอีหล่ามาจะสิฮอด 6 เดือนแล้ว ป้าลุงเอ้ยจ้ะ อ่ะ ธุจ้า ธุจ้าลูก ธุจ้าลูก ธุจ้างามๆ ลูก ธุจ้าป้าลุงลูก ธุลูกหล่า ธุ ธุย่า ธุย่า ธุ ธุ มาสิอื้อมาซะ ลอยเลยลูก ไปแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเมี้ยนเพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ ว่าสิเป็นคลิปหยังก็มีแต่วาสนานั่นเอง พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้นแต่ละมื้อแล้วเนาะ แต่ละมื้อก็บ่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี